เพราะทั้งสามท่านนี้เกี่ยวเนื่องกันไปหมด จึงได้ตั้งชื่อวันนี้ว่าวันมหาปูชนียาจารย์ นักเรียนตามทันไหมจ๊ะ นี่เนาะ เพราะว่าพระเดชคุณหลวงปู่นี่ท่าน สละชีวิตจนกระทั่ง ค้นพบ พระธรรมกายแล้วก็วิชาธรรมกาย แล้วก็ถ่ายทอดความรู้นี้ให้กับ คุณยายทองสุขสำแดงปั้นนี่นะจ๊ะ ซึ่งในตอนนั้นท่านยังเป็นคฤหัสถ์อยู่ ยังไม่ได้บวช ทำมาค้าขาย ขูดมะพร้าวขายมั้ง คือทำอะไร ทำอะไรก็แล้วแต่ทำธุรกิจอะไรเนี่ยเนาะ อ่า กระทั่งอะไรมาทำธุรกิจขูดมะพร้าวขาย แต่แล้วเมื่อไม่ประสบความสำเร็จก็เลยได้ยินกิตติศัพท์พระเดชคุณหลวงปู่ ที่วัดปากน้ำก็เลยเข้าไปกราบขอบารมีท่าน แล้วก็ไปเล่าเรื่องให้ท่านฟัง ตอนที่ท่านออกมารับแขกนี่เนาะไอ้นักเรียนอยากฟังบ่ ไปกราบเรียนท่านว่า เนี่ยลูกทำ อย่างนี้อย่างนี้เนาะ แล้วมัน ไม่ <laughs> ประสบความสำเร็จสักอันหนึ่งเนี่ยนะ ทำอะไรก็เจ๊งหมดอย่างเงี้ย แล้วปู่ท่านก็พูดสั้นๆ เขาไม่ให้มึงมาทำอย่างนี้นี่วะเออ คือไม่ได้ให้มาขูดมะพร้าว <laughs> หรือมาทำธุรกิจอะไร ทีนี้ท่านจำเป็นต้องทำเพราะว่าท่านมี ครอบครัว แล้วก็มีลูกสองคน ชื่อเพชรกับพลอย เนาะ ตั้งดูแลนะ หลวงปู่ท่านก็บอกไม่ได้เองทำกันเนี่ยเอ๊ะแล้วให้ทำอะไรเนาะ ท่านก็ยังไม่ได้บอกว่าแขกเยอะแยะเลยเนาะ แล้วก็ยายทองสุขท่านก็เลย เกิดกุศลศรัทธาอยากปฏิบัติธรรม ท่านก็พยายามเพียรเพียรควบคู่การทำธุรกิจไปด้วยเนาะ นั่งอะไรมันก็ ไม่ประสบความสำเร็จนะ คือมีแต่มึนกระตึงแล้วก็ไม่อะไรเลยไม่ประสบความสำเร็จ จนกระทั่งวันหนึ่งท่านก็ได้ข้อคิดว่า กิเลสเรามันคงหนามั้ง หนาคล้ายๆกับกระโถน ที่ในหอฉันนี่นะ ที่ อยู่ตามวง ฉันภัตตาหารของพระนี่เนาะ ที่อะไรที่ท่านไม่ใช้ท่านเอาใส่กระโถน นี่เนาะ <laughs> กิเลสเราคงหนากันมั้งเพราะนั้นเดี๋ยวเราจะ ขัดกิเลส โดยเริ่มต้นขัดกระโถนก่อน นี่จ้า ก็เลยไปรวบรวมกระโถนทั้งหมดเลยในหอฉันเนาะ มานั่งขัดที่ท่าน้ำ กิเลสหนานักนี่หนึ่งนี่ <laughs> เอาออกไปทีละใบทีละใบ <laughs> ล้างน้ำ จนสะอาด มันก็สบายใจ พอท่านสบายใจเออ มีความรู้สึกว่าเราคงขัด กิเลสในใจเราให้สะอาดเหมือนกระโถนที่ถูกขัดให้สะอาดแล้ว ปลื้มอกปลื้มใจในบุญนี้มากเลย นี่จ้าท่านก็เลยไปนั่งธรรมะ นั่งนิ่ง ด้วยความสบายใจ นึกอะไรก็นึกไม่ออก ปรากฏว่ากระโถนที่ท่านขัดเออ มีอยู่ใบหนึ่งโผล่ขึ้นมาเนี่ยนี่เนาะ เออ และใบนั้นนำท่านเข้าไป สู่ดวงธรรมภายใน เออขัดกระโถนจนเห็นธรรม แล้วก็ ตอนเห็นองค์พระนี่ท่านเดินจะไปรับประทานอาหาร ที่ อีกฝั่งหนึ่งนะจ๊ะ ข้าม สะพานตรงประตูน้ำตรงนั้น ไม่ใช่ประตูน้ำ ที่ อ่านี่นี่ประตูน้ำปากคลองภาษีเจริญ นักเรียนตามทันไหมจ๊ะ แต่ก็ภาวนาสัมมาหลังไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย ใจก็อยู่ตรงกลาง ใจสบาย พอขา พอถึงตรงสะพานนะพอขาก้าวขึ้นสะพานปุ๊บองค์พระพลึบขึ้นมาเลย โอ้นี่จ้ะ ขัดกระโถนจนเห็นธรรมเนาะ ถ้าก็เห็นองค์พระโอ้โหกว่าเราจะเห็นอย่างนี้นี่ มันเสียากมากกลัวหายค่อยๆย่างไป นี่นะ แต่ว่ามุ่งมั่นเมื่อตั้งใจจะไปทานอาหารแล้วก็ต้องไปร้านอาหาร ค่อยๆย่างไปย่างไปนี่เลขหกแล้วเนี่ย เรื่อยๆนะ <laughs> ย่างไป นี่ <laughs> ไปเรื่อยๆนะ เนี่ยแล้วก็ดูองค์พระในตัวไปเรื่อยๆก็ตั้งถึงร้านอาหาร ก็สั่งอาหารมา ทาน แต่ว่า ท่านเพิ่งเห็นองค์พระเป็นวันแรก แล้วก็เห็นชัดมาก ลืมลืมตานี่ก็ยังชัดแจ่ม ท่านก็เกรงว่าอาหารที่ท่านรับประทานเข้าไปเนี่ยจะหล่นไปถูกเศียรพระ มันจะบาป แต่หิวก็หิวนะ ก็ค่อยๆหย่อนไปได้ไม่กี่คำแต่ก็ดูไปเรื่อยเล็งๆอย่าให้โดนเนาะ <laughs> แต่ก็ไม่ได้เห็นอาหารเห็นแต่พระ แล้วก็หมดอารมณ์ ที่จะทานอาหารก็เลยกลับมา มากราบเรียนให้ คุณครูที่สอนท่านเนาะ ซึ่งครูไม่ใหญ่จำชื่อท่านไม่ได้แล้วแต่ก่อนจำได้ เป็นครูที่สอนคุณยายทองสุขท่านก็บอก เธอ เธอ นั่งอีกสักคืนหนึ่งสิ มันจะได้มั่นคง พอเพิ่งเห็นใหม่ๆยายทองสุขท่านก็พิจารณาโอ้ โลกก็ยังเล็กๆอยู่ที่บ้านสองคน ก็เป็นห่วงอ่ะเอ๊ะเอาจะเอายังไงดี ในสุดก็ตัดใจ ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง คิดว่าถ้าเราตายวันนี้เขาก็อยู่กันได้ จริงไหม เออนี่ก็เลยวาง เลยตัดสินใจนั่งคืนนั้นเลยทั้งคืน ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญไม่กลับ เพื่อรักษาความมั่นคงขององค์พระ ที่เห็นในตอน ก้าวย่างขึ้นสะพาน แล้วก็ชัดแจ่มติดมาตลอดเลย นี่จ้ะ ที่ถ้ามาเกี่ยวเนื่องกับคุณยายของเราตอนที่ ยายของเราท่าน อยากจะไปหาพ่อ ตามที่คุณแม่ใหญ่เคยเล่าให้ฟังเลยจ้ะ ว่าบิดาตาย แต่ว่าตัวท่านไม่ได้อยู่ตอน กราบขอขมา อยู่กลางท้องนาว่าท่านเป็นคนขยัน ก็รู้สึกเสียใจเสียดายลูกทุกๆคน ของพ่อนี่ ได้กราบขอขมาหมดเหลือแต่ท่านอยู่คนเดียว เพราะฉะนั้นความฝังใจตรงนี้ก็เลยมุ่งมั่นว่า จะต้องไปกราบขอขมาพ่อให้ได้เพราะไม่ทราบว่าเราพลาดพลั้งอะไรบ้างหรือเปล่า จะโดยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตาม เพราะเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ ของลูกที่ดี ในยุคนั้นเนาะ ไม่ว่าพ่อละโลกไปแล้วจะไปอยู่ภพภูมิไหนที่ไหนก็แล้วแต่ไม่สำคัญ ตั้งเป้าไว้ว่าจะต้องไปหาพ่อให้ได้ นี่เลยจ้ะ ก็เลยเป็นจุดที่ท่านสละทุกอย่างทิ้งทุกอย่าง ออกจากเรือนเหมือนนกที่จากคอนเลย มารดาท่านให้เงินมากี่บาทจำไม่ได้แล้ว เท่าไหร่ก็ไม่ทราบแล้ว เลขสองอ่ะ จำจำไม่ได้เนาะ แล้วก็ รับมาเพื่อไม่ให้ท่านเสียใจ ยอมตนมาเป็นผู้จัดการบ้าน นี่เนาะ ของผู้ที่ท่านสืบทราบว่าจะสามารถนำท่านได้มาถึงมาเรียนธรรมะได้ วัดปากน้ำแต่ท่านมาเองยังไม่ได้ยังไม่ถูก แล้วก็ตั้งใจ ปฏิบัติดูแลเจ้าของบ้านอย่างดีเลย ซึ่งอัธยาศัยทำความสะอาดพวกเราก็ได้ประจักษ์อยู่แล้ว อัธยาศัยของท่านนี้ รักความสะอาดมาก จนกระทั่งเป็นที่ประทับใจ ของเจ้าของบ้านและเป็นที่ไว้วางใจ ของเจ้าของบ้านนะจ๊ะ ซึ่งณช่วงเวลานั้นคุณยายทองสุขของเราเนี่ยก็ยังไม่ได้บวช แต่ว่าได้รับคำสั่งจากพระเดชคุณหลวงปู่เนี่ย ให้ไปสอนธรรมะได้ ก็เลยมาสอนที่บ้านหลังนี้ แล้วก็ได้เจอกัน คุณยายท่านก็คอย พอเจอท่านเห็นหนทางที่จะเรียนธรรมะ เพื่อจะไปหาบิดาของท่านได้จากคุณยายทองสุข สำแดงปั้นนี่นะจ๊ะ ก็เลยเป็นอุปถาก คือดูแลทั้งบ้านเจ้าของบ้านแล้วก็อุปมาอุปถาก ยายทองสุขด้วย ให้ท่านอยู่สุขสบาย เอาเสื้อเอาผ้าไปซักไปอะไรต่างๆจนกระทั่ง คุณยายทองสุขสอนวิธี ให้นั่งสมาธิ แล้วคุณยายของเราก็นั่ง แต่เนื่องจาก จะต้องทำภารกิจหยาบของเจ้าของบ้านให้สำเร็จท่านก็จะแอบนั่ง ตอนช่วงภารกิจเสร็จแล้วที่ห้องพระตามที่ท่านเล่าให้ฟังเนาะ จนกระทั่งเจ้าของบ้านเนี่ย เห็นใจเลยชวนไปนั่งด้วยกัน ก็เลยทั้งท่าน เจ้าของบ้านแล้วก็คุณยายทองสุขเป็นผู้สอน และคุณยายทองสุขถือว่าเป็นปฐมาจารย์ของ คุณยายของเรา ดังนั้นคุณยายของเราท่านจะอุปถากคุณยายทองสุขจนถึงวันสุดท้ายของชีวิต คุณยายทองสุขก็ละสังขาร ใน บนตักของท่าน ตามทันไหมจ๊ะ และท่านก็ พูดประโยคสุดท้ายอะไรซึ่งประโยคนั้นท่านเล่าให้คุณแม่ใหญ่ฟังแล้วคุณแม่ใหญ่ก็ใช้ประโยคนี้ ถวายท่านเหมือนกัน นี่จ้ะ ในสุดคุณยายก็เรียนธรรมะแล้วก็ไปหาพ่อ ตามที่เคยเล่าให้ฟังนะจ๊ะ ช่วยท่านได้ แล้วก็เลยในสุดทั้งสองท่านนี่นัดแนะกัน เราอย่าอยู่เลย ท่านก็เรียกคุณยายทองสุขว่าพี่ นี่นะแต่คุณยายทองสุขเรียกคุณยายจันทร์ว่า อีกนี่นะ อีก้างเอ้ย นี่นะเพราะคุณยายท่านตัวสะพรั่งไปด้วยเส้นเอ็น เนี่ยแต่ว่าดูสดใสนะจ๊ะ ดูสดใส สงบเสงี่ยมเรียบร้อยเรียบง่าย เราอย่าอยู่เลย ขออนุญาตเจ้าของบ้านไปถือศีลสักเดือนหนึ่ง ที่วัดปากน้ำเจ้าของบ้านท่านก็ใจบุญอยู่แล้วและเห็นความดีของคุณยายด้วย ทั้งคุณยายทองสุขเป็นอาจารย์ของท่านเนี่ยเนาะ ก็เลยอนุญาตให้เดือนหนึ่ง พอไปถึงนี่นะนั่ง พอกราบหลวงปู่เท่านั้นนะ มึงมันมาช้าไปโอ้นี่ หลวงปู่จะบอกมึงมันมาจะมาบอกคุณยายของเราเนาะ ยายท่านก็งงงเอ๊ะช้าไงนะ นี่ไม่ได้ทะเลถลายที่ไหนเลย ออกจากเรือมันนกที่จากคอนก็ทั้งนี้มาถึง แล้วก็ส่งเข้าโรงงานทำวิชาเลย นี่จ้ะก็เข้าไปสองท่านเลย นี่จ้ะ ไปทำวิชาใหม่ๆก็ ตายมันจะเลขแปดแล้ว
ต่อ ต่อ วันนี้วันดีครับ
เอาวันนี้วันดี ก็ดีทุกวันแหละ
นี่ดีเป็นพิเศษ พิเศษ
นี่นะ คำถามแรกที่พระเดชคุณหลวงปู่ถามเนี่ย เลิกโลกพุทธบุตรกองพันเนื้อเนื้อบนเนี่ยเตรียมไว้ให้ดีนะ
ครับ
เดี๋ยวเผื่อจะอัญเชิญนำมาถามบ้าง พระเจ้ากัญญาของเราว่าลูกจันทร์ นกน้ำมันบินมาเกาะ หลังคาโบสถ์ มันเหลียวกลับไปข้างหลัง แล้วมันก็มองไปข้างหน้า แล้วมันก็บินไป ทำไมมันทำงั้นวะเออ นี่ ทำทำไม
ไม่ทราบ
<laughs> มันเลขแปดแล้วอ่ะ
ต่อ ต่อ
เอาอีกหน่อยเนาะ <laughs> ท่านก็หลับตานิ่ง เพราะไม่รู้เรื่องมาก่อนแล้วไม่ได้เห็นนก ก็นิ่ง ถามองค์พระดีกว่า นิ่งไปเรื่อย ภาพมันก็เกิดขึ้น พร้อมกับคำตอบเรื่องราวอะไรต่างๆ เพราะว่าไปเพิ่งคำตอบแรกนะว่าโยกแรกก็ ไอ้สั้นๆกระชับอะไรต่างๆนกมันเหลียวหลังไปเนี่ยมันจะไปดูที่มันมาจากตรงไหน ไปข้างหน้าจะรู้ว่ามันจะไปตรงไหนต่อ นี่ พอรู้เห็นอย่างนั้นแล้วมันก็บินไป
อ่า
เอองั้นมันต้องงั้นสิวะอ้าว
อ๋อ
คุณยายก็ มีกำลังใจนะ หลวงปู่ท่านก็มีอารมณ์ถามต่อนะ ในวันถัดๆมา เออ ตอนเราตัวเองว่าหลวงพ่อนะครูใหญ่เป็นผู้เรียกท่านว่าหลวงปู่เพราะว่าเป็นหลานศิษย์ ส่วนมากเขาเรียกหลวงพ่อวัดปากน้ำกัน แต่ครูใหญ่เป็นหลานศิษย์ ก็เลยเรียกหลวงปู่ เรียนตามทันไหมจ๊ะ คำถามถัดมาคือ นี่ว่า ท่านไปหอฉัน เห็นคน พิการนะ เดินขาเป๋หรืออะไรก็ไปถามจำไม่ค่อยได้นะ ดูซิว่ากายละเอียดมันเป๋ไหมวะ
อ่า
เออเอาลูกของพันเนื้อนาบุญเออนี่เตรียมตัวให้ดีเนาะนี่นะ แล้วเจ้าคุณยายทั้งคนแล้วก็ตอบ เออไม่ต้องงั้นสิวะเออ เอวังก็มีโดยประการจะเนี่ย <laughs> สามท่านก็จะเกี่ยวโยงกันเป็นวันมหาปูชนียาจารย์ไง ซึ่งคุณยายทองสุขท่านมีความสามารถหลายอย่างพระเดชคุณหลวงปู่ท่านจะ ส่งไปเผยแผ่เพราะว่า ฉลาดพูดฉลาดจาฉลาด ในการต้อนรับอะไร ก็คล้ายๆกับ หลวงพ่ออยู่ที่ไฟอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าญาณทัศนะท่านจะ แม่นยำมากเป๊ะ นี่จะเป๊ะเลย ต้องบอกอะไรท่านเลย สมัยนั้นจะเป๊ะ ก็จะเล่าเลยเลยลืมไปเลยเดี๋ยว หลวงปู่ท่านส่งไปเผยแผ่ธรรมะเนาะ ก่อนจะไปท่านก็ นั่งธรรมะบ่ายเพียง เลี่ยงหลบเพราะไม่อยากไปเนื่องจากกลัวเดี๋ยววิชาไม่ทัน หมู่คณะเขาไม่ทันพรรคพวก แต่คุณยายอาจารย์ซึ่งอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ก็จะให้คนอื่นเขียนนี่นะ แล้วก็ส่งวิชาส่งไปให้ ท่านก็รับต่อท่านก็อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เหมือนกัน ให้คนอื่นอ่านให้ฟังอีก เพราะนั้นเวลาสองท่านเนี่ยขึ้นรถเมล์เนี่ยหรือออกนอกวัด อีกก้างเอ้ยกูว่าคันนี้เนี่ยนะ ไปวัดปากน้ำไม่ใช่นะพี่มันต้องอันนี้มันไปอีกทาง เชื่อกูจะว่าอย่างเงี้ย จะไปวัดปากน้ำนู่นแล้วไปส่งถนนตกนู่น <laughs> เดี๋ยวนักเรียนเบื่อ เอาต่อ <laughs> เอาอีกนิดหนึ่งเอาอีกนิดเดียวพอ อีกนาทีสองนาทีเนาะ โอ้ หลวงปู่ไม่อยู่วันหนึ่งเนี่ยหลวงปู่ท่าน ก็เปลี่ยนบรรยากาศหลังจากสู้รบปรบมือพญามารมานานปัดลูกระเบิดมาแล้วอะไรต่างๆแล้วก็หลังๆสงครามแล้วตอนนั้น ท่านก็ บอกให้ ดับ พระจันทร์นะ คือทดลองวิชาดู คือดับดาวเขาดับกันได้อยู่แล้วเป็นปกติ เอาดวงนี้เพิ่มอะไรอย่างเงี้ย นี่ไง ทีนี้ก็เลยให้มันโตขึ้นมาอีกหน่อย ให้ดับพระจันทร์นะ เริ่มตั้งแต่วันเพ็ญเลย ก็ไม่ค่อยมีใครก็เอาเพราะอยากทำอย่างอื่น เพราะภารกิจอื่นก็เยอะแยะ แต่คุณยายทองสุขนี่ท่านเอา หลักพระจันทร์ ข้างใน ก็ ไปตามหลักวิชานะ พอมาอยู่ข้างนอกมันก็ยังสว่างเหมือนเดิมนะ คือตอนแรกท่านไม่รู้จะทำยังไง ขยายองค์พระธรรมกลัวนักเรียนเอาไปทำมั่งเนี่ย อะ ขยายองค์พระใหญ่ๆแล้วก็เอามือบังพระจันทร์ เห็นในที่โอ้โหบังแล้วมิดเลยนะ พระจันทร์มืดเลยนะ แล้วออกจากโรงงานทำวิชามาดูมันยังสว่างเหมือนเดิมเลย เอาเมฆมาบัง ก็ไปดูมันแค่บังมันไม่ไม่ได้ดับ แต่ก็ไม่ได้กราบเรียนอะไรท่านไม่ดับสักที ในที่สุดที่นะ ท่านก็ ดิ่งก็ไปค้นเลยจะดับยังไง จนกระทั่งวันหนึ่ง คือหลังจากนั้นอีกแค่ วันสองวันนะจ๊ะ หลวงปู่ท่านเดินออกมา แล้วกลับไปในโรงงาน ท่านก็รำพึง ซึ่งท่านก็รู้อยู่แล้วนะ เออวันนี้ทำไมท้องฟ้ามันมืดเนี่ยนะพระจันทร์ทำไมมืด ลูกเองเจ้าค่ะลูกเองอ่า นักเรียนคิดว่าควรจะเป็นใครพูด อ้าวนี่เหรอ <laughs> ดับได้จ้ะ นี่ไม่ใช่ว่าดับไปเรื่อยก็ตั้งถึงแรมสิบห้าค่ำไม่ใช่นะ <laughs> จะกันไปอีกนิดหน่อย ไม่กี่วันก็ดับได้ นี่จ้ะ ที่ ท่านก็ทดลองอีกวิชาหนึ่ง คือไม่อยากให้เป็นผู้หญิงกันนะ อยากให้ ในโรงงานอุบาสิกาเป็นผู้ชายเนาะ ใครๆก็ไม่เอากันนะ ไม่คุ้นนะ คุณยายทองสุขเอาไหมเออ นี่ ท่านก็ไปค้นดูว่าอะไรที่ทำให้เป็นผู้หญิง อะไรที่ทำให้เป็นผู้ชาย นี่เนาะ ค้นวิชาเข้าไปก็ทั้งพบวิชาว่าอ๋อ วิธีที่จะทำให้เดี๋ยวนักเรียนไปทำมั่งเนี่ย เดี๋ยวตายพรุ่งนี้มาอ๋อ พร้อมบวชเลย <laughs> โอ้
ฟังต่อ
เอาฟังต่อก่อนโอ้เก้ากว่าแล้วนะ อ่ะอีกนาทีเดียว คุณยายก็ ท่านก็ ประกอบวิชามานะ ปรับเปลี่ยนสังหาร โดยหลักวิชาที่ค้นพบ ด้วยตัวเองนะ คือพอเข้าถึง พระธรรมกายการศึกษาวิชาธรรมกายหลังจากพระเดชคุณหลวงปู่ท่านต่อให้ เป็นช่วงๆไปทุกวันอยู่แล้วเนี่ย ก็จะค้นต่อกันไปเองอีก พอพบวิธีการก็ทดสอบดูว่า มันได้ผลไหม ปรากฏว่าได้ผล ได้ผลก็มาเล่าให้คุณยายอาจารย์ฟัง อีก้างเอ้ย กูไม่คุ้นว่ะ ไม่ทราบไม่คุ้นเลย เฮ้ย มันเกะกะว่ะ ไม่รู้อะไรเนาะ เพราะท่านก็ไม่ได้ขยายความเนาะ กูเลยเดินเครื่องกลับ แล้วก็เอาทั้งหมดไปเล่าให้หลวงปู่ฟัง โดนอัดเลย บอกให้เป็นผู้ชายแล้ว เดินคืนไปทำไม อะไรอย่างนี้ นี่คือเรื่องของยาทองสุขโดยย่อแต่เรื่องจะมีอีกเยอะแยะเนาะ ที่เกี่ยวกับยาทองสุขโอ้โหท่าน ถ้า เป็นพวกเราก็คล้ายๆซนๆหน่อยอะไรเงี้ยแล้วกันคนอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยก็เลย สามท่านเกี่ยวโยงกันอย่างเงี้ยก็เลยมาเป็นวันมหาปูชนียาจารย์ นี่นะจ๊ะ